สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RTAF Sky Force ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อทุกท่านที่รักในกองทัพอากาศไทยและอยากติดตามข้อมูลใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบิน การพัฒนาเครื่องบินรบรวมไปถึงการรีวิวเชิงลึกแบบจัดเต็มที่ไม่เหมือนใคร วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และกำลังกลายเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก RTAF Thunder Specter เครื่องบินขับไล่ล่องหนเจเนอเรชันใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนทางด้านความเร็วความคล่องตัวความสามารถในการพรางตัวและระบบอาวุธอัจฉริยะ Thunder Specter นั้นถือว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมการบินทหารไทย เพราะได้รับการออกแบบให้มีความล้ำสมัยเทียบเท่าหรือบางด้านอาจเหนือกว่ารุ่นที่ประจำการในประเทศมหาอำนาจ จุดเด่นของมันอยู่ที่โครงสร้างแบบสตีลที่ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเส้นสายลำตัวที่คมกริบและโค้งเว้าตามหลักพลศาสตร์อากาศยาน ทำให้เครื่องบินสามารถซ่อนตัวจากการตรวจจับของศัตรูได้แม้อยู่ในสภาพแวดล้อมการรบที่เข้มข้น ในส่วนของสมรรถนะด้านความเร็ว Thunder Specter ถูกขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์คู่เจเนอเรชันใหม่ที่มีกำลังขับมหาศาลและรองรับการเผาไหม้แบบ Afterburner ที่สามารถเร่งความเร็วทะลุแมคสองได้อย่างง่ายดายอีกทั้งยังมีระบบควบคุมทิศทางแรงขับแบบสามมิติที่ช่วยให้สามารถพลิกหลบการโจมตีได้อย่างรวดเร็วและเฉียบคม ไม่ว่าจะเป็นการรบในระยะประชิดหรือการโจมตีในระยะไกลเครื่องบินรุ่นนี้ก็พร้อมตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ เรื่องระบบอาวุธ Thunder Specter ได้รับการติดตั้งช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวเพื่อคงความสามารถในการพรางตัว ในขณะเดียวกันก็สามารถติดตั้งอาวุธภายนอกเมื่อภารกิจต้องการอานุภาพสูง อาวุธหลักประกอบไปด้วยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางและระยะไกล ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นนำวิถีด้วยเลเซอร์และเรดาร์รวมไปถึงระเบิดอัจฉริยะที่สามารถเลือกเป้าหมายได้แบบแม่นยำยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดแข็งคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และการรบสมัยใหม่คอกพิทของ Thunder Specter ถูกออกแบบให้เป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักบินจะเห็นข้อมูลทั้งหมดผ่านจอ เอช ยู ดี และจอสัมผัสแบบหลายฟังก์ชันข้อมูลจากเรดาร์เซนเซอร์และโดรนสนับสนุนจะถูกประมวลผลรวมเข้ามาที่หน้าจอเดียว เพื่อให้การตัดสินใจในสนามรบทำได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ยังมีระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยประเมินสถานการณ์คอยแนะนำกลยุทธ์การบินและการยิงอาวุธ ระบบการสื่อสารถูกออกแบบให้รองรับเครือข่ายยุคใหม่ที่เชื่อมต่อกับระบบควบคุมการรบกลาง ทำให้ Thunder Specter ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบโดดโดดแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสงครามดิจิทัลที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเรือรบ โดรนและหน่วยรบภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือความสามารถในการบำรุงรักษาที่ถูกยกระดับให้สะดวกขึ้น วิศวกรไทยและพันธมิตรได้ออกแบบให้มีโมดูลที่สามารถเปลี่ยนหรือซ่อมได้อย่างรวดเร็ว ลดเวลาที่เครื่องต้องหยุดทำงานอยู่ในโรงเก็บ ทำให้กองทัพสามารถใช้เครื่องได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น การทดสอบที่ผ่านมาพบว่า Thunder Specter สามารถทำการบินทั้งในสภาพอากาศปกติและสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างมั่นคง ด้วยระบบควบคุมการบิน Fly by Wire รุ่นล่าสุดที่มีระบบสำรองหลายชั้น เพิ่มความปลอดภัยให้กับนักบินและเพิ่มโอกาสรอดในกรณีเกิดความผิดพลาดทางกลไก หลายฝ่ายมองว่าโครงการนี้ไม่เพียงสร้างความแข็งแกร่งทางทหารให้กับไทย แต่ยังช่วยยกระดับอุตสาหกรรมการบินของประเทศ สร้างโอกาสให้บุคลากรไทยได้เรียนรู้เทคโนโลยีล้ำสมัยและสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศในระดับที่สูงขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่เครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ แต่คือการเปิดประตูสู่อนาคตที่ไทยสามารถพึ่งพาตนเองในด้านเทคโนโลยีทางทหารได้มากขึ้น ถ้าพูดถึงดีไซน์ภายนอกต้องบอกเลยว่า Thunder Specter เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีเส้นสายดุดันและล้ำสมัยที่สุดที่เราเคยเห็นมา ปีกและหางถูกออกแบบให้เนียนไปกับลำตัว cockpit canopy เคลือบด้วยวัสดุที่ลดการสะท้อนแสงและสัญญาณเรดาร์ ขณะเดียวกันก็ให้ทัศนวิสัยที่กว้างสำหรับนักบิน ทุกมุมมองของเครื่องล้วนสะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างความงามและประสิทธิภาพทางการรบ นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นต้นแบบของ Thunder Specter ที่ได้รับการปรับแต่งสำหรับการรบกลางคืน โดยมีระบบอินฟราเรดตรวจจับเป้าหมายและกล้องตรวจจับความร้อนที่สามารถทำงานร่วมกับโหมดนักบินรุ่นใหม่ ทำให้นักบินสามารถมองเห็นสนามรบแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้แม้ในความมืด ในอนาคต Thunder Specter จะถูกบรรจุเข้าประจำการเพื่อทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าที่ใกล้หมดอายุการใช้งาน และจะกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยที่สามารถสร้างความมั่นใจในการปกป้องน่านฟ้าได้อย่างมั่นคง ทั้งในภารกิจป้องกันประเทศการสกัดกั้นและการโจมตีเชิงลึก สิ่งที่เราต้องจับตามองคือการอัปเกรดในอนาคตของ Thunder Specter ที่อาจรวมไปถึงการติดตั้งระบบอาวุธพลังงานเลเซอร์หรือปืนรางไฟฟ้า การเสริมความสามารถในการบินไร้นักบินเพื่อรองรับการรบแบบอัตโนมัติ และการเชื่อมต่อกับระบบอวกาศในยุคใหม่ ทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบจัดเต็มเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก RTAF Thunder Specter สุดยอดเครื่องบินขับไล่ล่องหนของไทย ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าการบินรบในภูมิภาคเอเชีย และอาจสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับเครื่องบินรบในอนาคต ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากติดตามข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและกองทัพอากาศไทย อย่าลืมกดติดตามช่อง RTAF Sky Force และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันในทุกสัปดาห์ครับ